สวัสดีคนที่เกิดวันอังคารนะคะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro นะ วันนี้เปิดไพ่ทายดวงสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ สัปดาห์ที่สองของเดือน ตุลาคม แปดถึงสิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ คนเกิดวันอังคารสามารถรับชมได้ เป็นคำแนะนำเป็นแผนที่ชีวิตนะคะ เราจะมาเจอกันบ่อยขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราทำเป็นดวงรายสัปดาห์แล้วนะ ก่อนอื่นก็ต้องขอความร่วมมือขอความเมตตาจากคนที่เกิดวันอังคาร อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์ ขอแค่คนละหนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ อ่ะ ก็ช่วงนี้มีโปรโควิดนะ สำหรับใครที่สนใจจะดูดวงกับส้มมาก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ถามคำถามทั่วไปนะ คำถามทั่วไป สามคำถามเปิดไพ่ยิปซี ห้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม เก้าสิบเก้า บาท หรือถ้าจะเน้นเฉพาะเจาะจงดวงความรัก สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท ห้าคำถาม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะ หรือว่าถ้าท่านใดท่านไหนสนใจจะเปิดพื้นดวงการเงินการงานความรักสุขภาพนะคะ ถามได้ไม่จำกัดก็ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ส้มมาดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะ สนใจยังไงก็ทักข้อความมาถามกันได้ที่เพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะ อ่ะ เป็นคำแนะนำนะสำหรับสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคม ไพ่ The Devil ไพ่สังฆราชินี ไพ่ที่เกี่ยวกับอัศวิน ขี่ม้าถือดาบ จริงๆเนี่ยเตือนกันเลยนะ คนวันอังคารช่วงนี้เนี่ย มีเรื่องให้หัวร้อนปรี๊ดแตก จะมีคนมาปั่นประสาท จะมีคนมายั่วโมโห คือทำให้คุณหงุดหงิดใจกังวลใจหรืออะไรอย่างเงี้ย ทำให้เราแบบ <tsk> หืม อารมณ์ขึ้นมาก อยากจะกระชากหัวหรืออะไรแบบเนี้ย ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะใจเย็นๆ แล้วอัศวินขี่ม้าถือดาบทวนลมอ่ะ พร้อมที่จะไฟ พร้อมที่จะรบ พร้อมที่จะสู้ ดังนั้นเนี่ย นับหนึ่งให้ถึงร้อยนะ มันก็จะมีบ้าง การทำงานร่วมกันในองค์กร มันก็จะมีทั้งคนที่เอารัดเอาเปรียบเราบ้าง คนที่ทำงานไม่คุ้มเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีอยู่บ้าง หรือบางทีแบบ ลูกนางเก่งนางโยน เอะอะก็โยนมาให้เราต้องรับผิดชอบ เอะอะก็โยนมาให้เราทำหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็นะ พยายามทำใจ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แต่ไอ้ไหน ไอ้ใครที่มัน <tsk> ออกแนวจะเอารัดเอาเปรียบเรา หรือเห็นแก่ตัวกับเรามากเกินไป อันนี้เราก็ต้องหาทางหนีทีไล่ด้วยเหมือนกันนะ ช่วงนี้พยายามนิดนึง เพราะว่าเจ้า The Devil คืออารมณ์ร้อน คือจะอารมณ์เสียง่ายนั่นแหละ แต่มันก็มันมีคนทำอ่ะ เราไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเราเป็นบ้าเราอารมณ์เสีย มันมีคนมาทำให้เราหงุดหงิดนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องแบบนะ อืมอืมถอนหายใจลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่ทำงานประจำอยู่ช่วงนี้งานเลขานุการ งานเอกสาร งาน Pretty พี อาร์ งานประชาสัมพันธ์ต่างๆ ธุรกิจสีเทาต่างๆ จะหวยออนไลน์หวยใต้ดินจะ แทงบงแทงบอลอะไรอย่างเงี้ยธุรกิจสีเทาได้หมด หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับคนมีสีได้นะ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับความสวยความงามธุรกิจสปาร้านเสริมสวยนวดเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสตรี อัญมณีเครื่องประดับ อันเนี้ยประสบความสำเร็จดี คนที่คาดหวังในความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานช่วงเนี้ย มันจะมีในเรื่องของการไม่ค่อยยุติธรรมสักหน่อย จะมีเรื่องของความลำเอียงหรืออะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะซื่อตรงอย่างเดียวไม่ได้ คุณจำเป็นต้องฉลาดแกมโกงบ้าง เพื่อที่จะเราเนี่ยไม่ต้องถูกเอารัดเอาเปรียบนะ ส่วนไอ้เรื่องของความขยันมุ่งมั่น คนวันอังคารน่ะเป็นคนที่มุ่งมั่นขยันอดทนอยู่แล้ว คือเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง เป็นคนที่มีความมุมานะพยายาม แต่ช่วงนี้สัปดาห์นี้เนี่ย แปดถึงสิบห้า ตุลาคม มันจะมีในเรื่องของความมุทะลุวู่วามความใจร้อนเข้ามาด้วย ก็ติงตรงนี้นิดนึง นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร แล้วหลายท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลือ อาจจะมีเรื่องของการช่วยเหลือแบบลับๆเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่การช่วยเหลือครั้งนี้มันอาจจะแฝงไปด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่างร่วมกัน หรือเขาอาจจะช่วยเพราะหวังผลประโยชน์อะไรในตัวคุณก็ได้ อันนี้ก็ดูแล้วกันว่ามันเสียหายหรือไม่เสียหาย ถ้ามันไม่ได้เสียหายอะไรมากก็หยวนหยวนแฟร์ๆกันไปแค่นั้น คิดแค่นี้จะได้สบายใจนะคะ ส่วนคนว่างงานตกงานอยู่ช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ คิดหาอะไรทำจำไว้อย่างหนึ่งว่าคนขยันไม่มีวันอดตาย แล้วก็ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น คุณก็มีเกณฑ์จะได้งาน มีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์ มีคนหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะ ก็รอดูแล้วกัน ขอแค่ว่า ค่าตอบแทนไม่เอารัดเอาเปรียบมากเกินไป หรือผลประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันไม่เอารัดเอาเปรียบคุณมากเกินไป แค่นั้นช่วงนี้ก็คว้าอะไรได้ก็คว้าไว้ก่อน ทำอะไรได้ก็ทำไปก่อนก็แล้วกันเนาะ เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ตกงานว่างงาน ส่วนเจ้าของธุรกิจกิจการช่วงนี้เนี่ย มันจะมีในเรื่องของความใจร้อนแหละเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่โดยรวมก็ไม่มีปัญหาหรอก อย่าใช้อารมณ์กับลูกน้องบริวารมากก็แล้วกันนะ คอนโทรลคนให้อยู่ มันก็มีทั้งคนที่ฉลาด คนที่ไม่ฉลาด คือการทำงานนะ ลูกน้องบริวารนะเนาะ มันก็มีคนทั้งเก่ง คนไม่เก่งปะปนกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ใช้เมตตาธรรมค้ำจุนโลกละกัน ก็หลีกเลี่ยงคำพูดที่รุนแรงก็แล้วกันเนาะ แค่นั้นนะจ๊ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยดวงคนวันอังคารน่ะ เป็นฟีลที่ว่ายับยั้งชั่งใจไม่ค่อยอยู่ ช่วงเนี้ยยับยั้งชั่งใจไม่ค่อยอยู่ หมายความว่าแบบ <tsk> มันมีเรื่องให้หัวร้อนจริงๆ อันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยส่วนหนึ่งเนาะ ก็ ก็เป็นกำลังใจให้ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรัก The Devil มากับ The High Priestess แบบเนี้ยบอกเลย เป็นดวงเมียน้อยเมียลับ เป็นดวงผัวน้อย คนโสดเนี่ยระวังให้ดี คนที่มีคู่ คนที่มีเจ้าของ คนที่เขามีผัวมีเมียมีลูกมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย เขาจะเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากเป็นภรรยาน้อยเป็นสามีลับหรืออะไรอย่างเงี้ย แอบแซบทั้งหลายเนี่ยก็ให้ระมัดระวังด้วยก็แล้วกันนะจ๊ะ เตือนอย่างเดียวเรื่องของคนมีเจ้าของ คนโสดใครเข้ามาเนี่ย แล้วมีลับลมคมในดูเหมือนจะมีความลับดูเหมือนจะมีอะไรที่ <tsk> มันไม่ชอบมาพากลน่ะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องด่วนสรุปตัดสินใจนะ ค่อยๆดูให้เวลา แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของเซ็กส์ เรื่องเพศสัมพันธ์ เรื่องความลุ่มหลง เรื่องราคะ เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ความอยากความใคร่ที่มันไม่ใช่ความรักจริงๆจังๆอ่ะ ถ้าจะแอบแซบชั่วครั้งชั่วคราวอันนี้ก็ได้อยู่ แต่ถ้าจะให้ไปเป็นเมียน้อยเขาหรือว่าเป็น เป็นชู้อ่ะ พูดง่ายๆแบบเนี้ย ก็ต้องถามตัวเองนะ ว่าเราโอเคไหม แล้วมันเป็นความสุขที่แท้จริงหรือเปล่า แล้วอีกอย่างหนึ่งมันบาปนะคะคุณ อันนี้คิดให้ดีๆ อาจเตือนไว้ แต่สำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ก็ต้องเตือนเหมือนกัน เพราะว่ามันก็จะมีคนเข้าหาเรา ทั้งๆที่เขารู้ว่าเรามีแฟน มีครอบครัว มีอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่ตัวคุณส่วนหนึ่ง จำไว้ว่าปรบมือข้างเดียวไม่ดังนะ คุณคิดจะนอกใจแฟน คุณก็ต้องคิดให้ดีๆ ส่วนคนที่เข้ามาเล่นด้วยกับคุณ ทั้งๆที่เขาคุณรู้ว่าคุณน่ะมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้ว คุณก็ต้องคิดให้ดีๆ The Devil คือการยับยั้งชั่งใจไม่อยู่อะ นอกกายแต่ไม่ได้นอกใจเหรอ หรือยังไงก็คิดพิจารณาทบทวนเอาแล้วกันเนอะ ส่วนในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนครั้งเนี้ย มันดันทุรังต่อไปได้ไหม ถ้ามันดันทุรังต่อไปได้แล้วเราก็หวานอมขมกลืนเจ็บปวดไป อันนั้นก็แล้วแต่ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็คืออย่าทำร้ายตัวเองอีกเลย การที่เรารักเขาชอบเขาทำดีกับเขา แต่ท้ายที่สุดอะเราคือคนที่อยู่ในเงามืดอะไม่สามารถออกมาสู่แสงสว่าง ไม่สามารถที่จะเป็นตัวจริงของเขาได้อะเรายังอยากจะเสียเวลาต่อไปไหม มันเอาเปรียบเราเกินไปหรือเปล่า อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ ส่วนในเรื่องของเงิน รายได้มีขึ้นมีลงเป็นเรื่องปกติเงินไม่ช็อต บอกไว้เลยว่าสำหรับคนวันอังคารเรื่องเงินไม่ช็อตบางคนมีเกณฑ์ได้เงินจากความเสน่หาได้รับความช่วยเหลือ หรือมีเกณฑ์มีโชคมีลาภจากความรัก หรือได้เงินได้ของมีค่าจากคนรักคู่ครอง หรือมันมีคนมาแอบรักแอบชอบเราแล้วซื้ออันนั้นมาให้หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นได้สิ่งดีๆเป็นสิ่งตอบแทนจิตใจนะ แต่ก็อย่างที่บอกพูดไปแล้วเรื่องผิดทำนองคองธรรมหรืออะไรยังไงให้ระมัดระวังให้ดี ส่วนอีกอันนึงก็คืออย่าโลภมากลาภจะหาย โดยเฉพาะเรื่องของการเสี่ยงโชคและการพนันนะ อย่างที่บอกดวงคนเรามีขึ้นมีลง เตือนแค่อย่างเดียวแหละอย่าโลภมากลาภหายนอกนั้นไม่มีปัญหา ส่วนในเรื่องของค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย The High Priestess เนี่ยอะไรที่มันเป็นในลักษณะฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยและดูไม่จำเป็นกับชีวิตอะให้ระมัดระวัง เพราะว่าอะไร คุณมีเงินเยอะแล้วคุณใช้เยอะ ตามใจปาก ตามใจตัวเองอยากได้อะไรก็ซื้อหรืออะไรเงี้ย บางครั้งมันต้องรู้จักการประมาณตนด้วย วันนี้มีเยอะใช้เยอะมันก็หมดถูกไหม เพราะฉะนั้นวางแผนการเงินเผื่อในระยะยาวโดยรวมอะเงินน่ะมันดี เงินน่ะไม่ช็อตหรอก แต่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการใช้เงินของคุณด้วยเช่นกัน เดี๋ยวจะหาว่าส้มมะไม่เตือนนะ สุขภาพ สุขภาพอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าอวัยวะภายในโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ทั้งยวงเลยเพราะไพ่สองใบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะภายในโดยเฉพาะระบบสืบพันธุ์เนื้องอกซีสต์นะมดลูกรังไข่อวัยวะเพศโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์หรือโรคที่เกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คุณสุภาพสตรีช่วงนี้แนะนำว่าใครที่ประจำเดือนมาไม่ปกติหรือว่าปวดท้องหรืออะไรผิดปกติให้ตรวจเช็คดูเรื่องของเนื้องอกซีสต์นะผู้ชายก็ดูเรื่องต่อมลูกหมากกับพวกกระเพาะปัสสาวะนะกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ช่วงนี้ใครที่แอบแซบบ่อยๆก็อย่าลืมป้องกันด้วยเช่นกันนะจ๊ะอย่าให้ความสนุกสนานมันนำมาซึ่งเรื่องน่าเศร้าในภายภาคหลังนะอันนี้ก็เตือนไว้นะจ๊ะส่วนคนที่มีอาการผิดปกติอะไรยังไงก็ลองไปตรวจไปซาวไปเอ็กซเรย์ดูเพราะว่าถ้ามันเป็นเนื้องอกซีสต์หรือมีอาการผิดปกติอะไรเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ของเรามันมีเกณฑ์ว่าจะได้ผ่าตัดนะส่วนการเสริมดวงช่วงนี้แนะนำบูชาพระแม่กาลีพระแม่กาลีจะช่วยปราบศัตรูหมู่มารศัตรูหมู่มารเยอะบางครั้งอ่ะไอ้พวกที่ชอบจ้องจะหลอกจะโกงจะเอารัดเอาเปรียบเราขอให้พระแม่กาลีจงช่วยขจัดปัดเป่าคนชั่วคนเลวนะแล้วอาจจะเสริมดวงด้วยถ้าเป็นสายแขกนะอีกอย่างหนึ่งก็ องค์พระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีจะช่วยเสริมเสน่ห์ทำอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนเมตตาหรือถ้าเป็นอ่าสายอ่าเทพเจ้าจีนก็แนะนำเป็นองค์เจ้าแม่ทับทิมจะช่วยเรื่องการค้าการติดต่อการเจรจานะทำอะไรให้สำเร็จแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนให้ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือนะคนวันอังคารช่วงนี้หายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆนะจ๊ะแล้วจำไว้ว่าความมุ่งมั่นความพยายามความทะเยอทะยานของคุณน่ะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จแต่บางอย่างความมุทะลุความวู่วามความใจร้อนมันอาจจะทำให้อะไรหลายๆอย่างพังได้ดังนั้นเนี่ยเตือนกันไว้แค่นี้นะมาบอกมาเตือนกันสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็แค่เฝ้าระวังมันไม่เกิดขึ้นมันก็ส่งผลดีกับตัวคุณเองนะอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้วันนี้ส้มมาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ